ผมรู้ว่าเจตนาอาจารย์เต้คือต้องการจะ ให้รู้จักนะครับการอภัย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เผอิญผม สายบู <laughs> ผมจะกวนตีนแม่งต่อไป นะครับ เพราะว่า อันดับแรกนะครับ ตำรวจชั่วๆแบบนี้นะเก็บไว้ไม่ได้ คือผมอยู่ของผมดีๆนะแล้วผมก็พยายามต่อสู้ปกป้องประชาชนที่โดนรังแกนะ วันหนึ่งก็มีตำรวจชั่วๆนะ ยศใหญ่ใจจิ๋มมดนะครับ สติสมองเลอะเลือนนะครับ ก็มาโชว์นะครับซึ่งความจริงควรจะทำตัวเป็นแบบอย่างนะ แต่เสียกระทำตัวเป็นแล้วนะหัวหน้าโจรนะ ไปซ่องสุมกำลังคนอยู่ในเฟซบุ๊กชื่อเพจเพื่อนโจรใช่ไหม ก็คือตำรวจนี้มีปมด้อยในชีวิตนะเพราะว่าเพื่อนฝูงร่วมรุ่นก็ไปถึงในพงในพลกันหมดแล้วครับ แต่ตัวเองนี่แม่งยังยศอยู่แค่นายพันแล้วก็ที่มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหลักนะ ตำแหน่งจะเลวนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไม่มีอนาคตอะไรนะก็เก็บไว้งั้นนะเพราะ ตำแหน่งนี้ไม่เคยมีประโยชน์อะไรกับ สังคมคนไทยเลยนะผมยังไม่เคยเห็นผลงานของไอ้ ตำแหน่งนี้นะ ผมก็รู้มีไว้ทำไมก็อาจจะเป็นตำแหน่งว่าจะปลอบใจพวกอกหัก พวกที่ไม่ได้อยู่ในกำลังหลักนะครับ ก็คือ เรียกว่าไม่มีอนาคตในแวดวง ราชการนะ ก็เลยเอาไปแขวนไว้ตรงนี้นะมีหน้าที่เหมือนกับ เป็นอะไรว่าเป็นหนังหน้าไฟ นะเป็นกระโถน ไว้รองรับ ประชาชนเวลามาระบายแล้วแต่ว่า ไม่ได้มีประโยชน์ครับนายพลเกลื่อนครับ นะ ดาวนี่ระยิบระยับเลยครับนะตรงนี้แต่ว่า ไม่มีประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้มากนะ ไม่สามารถนะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนได้ ทำได้แค่ให้ประชาชนเป็นกระโถนนะครับแต่ว่าก็ไม่มีผลเลยในทางปฏิบัตินะ ผมเห็นมีคนไปร้องเรียนนะ แต่ก็ไม่เคยมีอะไรที่มันสำเร็จนะหรือว่ามีการดำเนินการอะไรก็มีหนังสือตอบรับมาหยองหยองแยงแยงนะครับ นั้น ไอ้ตำรวจคนนี้มันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะ น้อยใจในวาสนาครับ คือคนอื่นไปคุมกำลังครับไปจับโจรจับผู้ร้ายครับ แต่ตัวเองต้องมานั่งทำงานเอกสาร นะ มาคอยตรวจสอบพฤติกรรมตำรวจด้วยกันนึ่ง ตรวจไปก็เจอตอ นะครับไม่ตรวจก็โดนด่าก็ย่องย่องแย่งแย่งไปเรื่อยนะก็รู้สึกอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนานะ ก็เลย พยายามจะสร้างบารมี ก็เลยไปทำตัวเป็น ท่านผู้การใหญ่อยู่ในเฟซที่ชื่อกลุ่มอวยตะกวดนะในนั้นก็ไปดูแล้วมันศูนย์รวมตัวเหี้ยนะ วันๆก็ไม่มีเหี้ยอะไรอวยกันไปอวยกันมาแล้วก็ อันนี้ไอ้รองโง่นี่นะมันโง่นะความที่มันโง่ไง เขาชื่นชูยกหางหน่อยก็โอ้โชว์อย่าโชว์พาไปเลยนะครับ ก็ด่าคนนู้นด่าคนนี้โชว์ไปเรื่อยนะวันหนึ่งนะก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะซวยนะ มีคนแคปหน้าจอมาส่งให้ผมดูผมอ้าวไอ้เหี้ย กูอยู่ของกูดีๆ เสือกมา สะกิดนะครับก็เลยจัดให้เลยนะผมก็ปริ้นออกมาเสร็จก็ขับรถไปกองปราบเลยนะก็จัดการซะ พอโดนเข้าไปนะดิ้นพลาดเป็นปลาถูกทุบเลยนะครับนะ เห็นไหมคนมันแน่จริงนะ มันมาตบผมแล้วนะมันยืนอยู่ข้างผมยังไม่กล้าแหลมหน้ากันมาเลยนะ แล้วตอนมันมาถ่ายรูปโชว์ไปแล้วก็เสียรังวัดไง ครับเสียรังวัดไงโชว์เยอะนะโชว์ในเฟซเพื่อนโจรเยอะไปหน่อยนะครับ โชว์ไปโชว์มาไงบอกโอ้ยได้มาร์กได้เว้ยมันไม่กล้าโต้ตอบกูไม่ได้โต้ตอบว่ากูไม่รู้ไอ้เหี้ยนะ แต่กูรู้กูไม่ปล่อยมันแล้วมึงก็รู้อยู่กูเกลียดตำรวจจังไรมึงไม่รู้เลยนะครับงั้นพอผมเจอปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยนี่มันตำรวจจังไรนี่ว่าเก็บไว้ไม่ได้ ผมก็เลยจัดการซะ นะพอโดนมานี้ตอนนี้เนี่ยเอาไงดีตอนนี้ โชว์เหนือตำแหน่งกูแม่งก็ใหญ่โตทำไมแม่งโดนนะ โดนแจ้งความเรื่องดีดิ้นนี่นี่เพราะอะไรเสียรังวัด กลัวจะนะ ก็รีบโชว์พาวอย่าเลยตอนนี้ยิ่งเข้าทางตีนอีกนะนี่ โดนไปอีกดอกนึงนี่ไปไม่เป็นนะตอนนี้ขาเป๋ตอนนี้โพสต์ อ้อนวอนขอความเห็นใจนะไอ้พวกลูกกระโปงก็มันก็รู้เลยไอ้นี่มันโง่ไงโอ้ไอ้ตำรวจนี่มันโง่นะ มันยศใหญ่แต่สมองไม่ค่อยมีก็ยุใหญ่โอ้ยสู้แต่ลองสู้สู้อย่าไปยอมมันไอ้นี่ก็เอาฮึดกันไปรอบ โผล่มาโดนตีนอีกรอบตอนนี้ก็หดหัวเลยตอนนี้ คิดอะไรไม่ออกนะตอนนี้ตอนแรกก็ยังเถียงกับผมอยู่ดีๆครับ พอ ทำอะไรผมไม่ได้ขู่กันแล้วอะไรกันแล้ว วิ่งโลแจ้งความ <laughs> ไอ้กระจอก มึงนี่แม่งมันกระจอกที่กูคิดเยอะเลยนะ กูนึกว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่แม่งแบบ ที่แบบมันสมน้ำสมเนื้อหน่อยมันเกมหน่อยนะมันเจอโอ้ยเหี้ยแม่งใจปลาซิวยศก็ใหญ่นะครับ นะลูกคู่กองเชียร์ก็เยอะแต่ว่าแม่งชกไม่สมศักดิ์ศรีอะไรอย่าง มึงมันอ่อนเลยที่กูคิดไอ้เหี้ยมันอ่อนจริงๆนะกูไม่อยากเชื่อนะ ไม่เป็นไร อาจารย์เต้เขา มึงจะไปฟ้องร้องอาจารย์เต้ก็ไปฟ้องมึงอย่าเสือกฟ้องกูนะ <laughs> มึงฟ้องกูมึงโดนตีนกูบอกแค่นี้นะมึงฟ้องอาจารย์เต้มึงก็อะไรอาจารย์เต้เขารับปากเขาจะไม่ทำอะไรมึงนะเขาจะยินดีให้มึงฟ้องเพราะเขารู้มึงฟ้องไปก็ไม่มีผลนะเขาก็ เป็นที่ยินดีที่เป็นที่รองรับมึงนะแต่กูไม่ใช่นะ กูไม่ใช่นะเว้ย มึงมากวนตีนกูกูก็กระถีบเอาให้นะกูไม่สนใจแล้วนะ ยศกูว่าอายุมึงก็แก่กูไม่กี่ปีนั่นนะ ดังนั้นสำหรับมึงกับกูพูดมึงกูได้ไม่เป็นไรนะ ซ่ามากก็ตบได้นะ หรือถ้ามึงเกลียดกูมากทนไม่ไหวมึงส่งสารท้ารบมาเลยนะว่ามึงกับกูเจอที่ไหนก็ได้นะ ไม่ต้องขึ้นไปทีซัดกันด้วยหมัดรุ่นๆเลยกูรำคาญกูเกลียดไปแต่งตัวนะกูเกลียดไปนั่งใส่กางเกงมวยใส่กระจงกระจับเสียเวลา เจอหน้ากันเฮ้ยมึงเจอกูเดี๋ยวกูขับรถไปหามึงเลยแล้วก็ซัดกันเลยดีกว่า มึงถอดเสื้อออกกูถอดเสื้อออกกูใส่กางเกงยีนมึงใส่กางเกงนั่นแล้วก็ซัดฟาดปากเลย กติกาก็ง่ายๆใครยอมแพ้ก่อนจบ เอาแบบนี้ดีกว่านะ แต่มึงจะไปฟ้องอาจารย์เล่นไปฟ้อง นะแต่กับกูมึงกับกูเนี่ยแลกกันดีกว่ากูชอบอ่ะกูสนุกแล้วกูเริ่มสนุกกับมึงแล้ว นะ เพราะกูรู้สึกว่ากูเสียดายเงินเดือนนะตอนที่ต้องจ่ายเป็นเงินเดือนให้มึงนะเพราะมึงแม่งไม่ได้บำบัดทุกข์ให้ประชาชนเลย เสือกทำตัวเป็นหัวหน้าโจรในชิบหายนะ งั้นไม่เป็นไรนะคือพรรคกูมันมีสองสไตล์นะอาจารย์เต้เขาจะเป็นแนวสุขุมนุ่มลึกนะแต่กูหมาบ้านะ กูชอบแนวสะใจนะงั้นถ้ามึงจะเจอกูเมื่อไหร่บอกมาแล้วกันนะกูรำคาญมึงอะ กูหมั่นไส้มึงด้วยกูบอกตรงกูเริ่มหมั่นเกลียดขี้หน้ามึงนะ ตอนแรกกูกะจะแหย่เล่นๆนะมึง คุยกูดีๆแล้วก็รู้จักสำนึกตัวกูก็ให้อภัย เพราะหลายๆคนกูถอนฟ้องให้ง่ายๆนะ แต่เผอิญมึงเสือกฮึดสู้ไงแล้วรู้สึกไม่รู้ไม่เชื่องก็เรียกว่า นะดังนั้นเราต้องตบให้หมอบนะ ต้องตบให้หมอบ นะ ดังนั้นมึงโชคดีที่อาจารย์เต้ไม่เล่นมึงก็ไม่เป็นไรเหลือกูคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะ งั้นมึงกับกูเจอกันต่อนะสนุกดีกูก็แก้เหงาด้วยนะ กูก็ได้แก้เหงาด้วยนะ โอเคไหม กูชัดเจนขนาดนี้นะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปใช้วิชามงวิชามารนะ เอาเนี่ย มึงด่ากูมาเลย กูไม่ฟ้องแล้วกูไม่ฟ้องกูขี้เกียจฟ้องนะกูว่าแค่นี้มึงก็แย่แล้วนะเจอกูไปดอกล่าสุดเนี่ยกูว่ามึงก็น่าจะดาวกระเด็นแล้วนะ ไม่เป็นไรมึงอยากจะทำอะไรกูให้มึงระบายเต็มที่เลยนะ แล้วมึงอยากจะฟ้องไปฟ้องอาจารย์เต้อย่าเสียฟ้องกูหน่อยแต่กูขี้เกียจไปขึ้นศาลกูเหนื่อย นะ ถ้าอยากจะคันไม้คันมือก็ยินดีนะ กูก็แม่งก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหมือนกันนะเอาป่ะ เล่นแม่งแบบนี้ดีกว่า นั้น คือเดี๋ยวแฟนๆเขาจะผิดหวังนะ ถ้าเกิดอาจารย์เต้ อะไรนะให้ภัยไปแล้วนะมาร์คให้ภัยก็โอ้อะไรวะ อู้อะไรเงี้ยผมอ้าวโอเคไม่เป็นไร ก็ จัดให้สองรสนะสองรส ก็คือแนวแบบสุขุมนุ่มลึกกับแนวหมาบ้าโฉงฉางนะไม่เป็นไร งั้นมึงกับกูเจอกันต่อกูชอบนะโอเคป่ะ เนี่ย เป็นไงครับ ระวังมันล่อตูดไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่สายลุกมันเป็นสายลับ <laughs> มันอยู่แผนกสายลับไม่ใช่ป่ะ สายรับ แอนตูดรับของแข็งนะครับ ไม่ใช่สายลุกนะครับไม่ใช่สายลุกดังนั้นไม่มีอะไรครับ เข้ามาก็ไม่กลัวนะครับ ดังนั้นวันนี้มันต้องมีสองรสชาตินะเพราะว่าประชาชนจะได้มันชีวิตมันมีรสชาติด้วยแบบ ฟังอาจารย์เต้ช่วงหัวค่ำกันแนว ลมพัดชายเขา นะฟังมาก็แนวอะไรนะ คลื่น นะคลื่นในท้องทะเลนะซัดโขดหินซูมซูมเลย <laughs> ฟันนี่แม่ง นั่งเลือดกำเดากัดกอดฟันกันก่อนมึงระวังฟันหักนะมึงเหี้ยแก่แล้วไอ้เสืออย่าเสือกกัดฟันแรงนะมึง นะก่อนมึงจะกัดเคี้ยวฟันมึงใส่ฟันยางนะว่าเหี้ยอายุเยอะแล้วนะเข้าใจป่ะกูรู้มึงโกรธแต่ว่าแม่งกูก็หยอกมึงเล่นขำๆไอ้เหี้ยเพื่อนกันเราไว้ไล่เลี่ยกันนะ เพียงแต่ว่าหน้ามึงจะแก่กูหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะนั้น วันนี้กูรู้มึงโกรธแต่ไม่เป็นไร นะมึงก็ทำให้กูอารมณ์ดีนะกูก็ทำให้มึงโกรธกูขอโทษด้วยตอนนี้ นั้นมึงไปนะให้ใครก็ได้นะลูกน้องมึงก็ได้ไอ้พวกลูกกระเป๋งมึงอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อฟันยางอะนะ ไปร้านขายอุปกรณ์กีฬานะ ครับ ให้ซื้อฟันยางมาหน่อยแล้วก็ใส่เคี้ยว <laughs> จะได้เดี๋ยวฟันบิ่นนะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับ เกิดไปขัดเคี้ยวฟันแรงเสียฟันหลุดไอ้เหี้ยซวยเลยนะครับนะนั้นต้องระวังนิดนึง <laughs> กูนี่กูเป็นห่วงมึงนะมึงไอ้เหี้ย มึงอย่าเสียไป คิดมองเจตนากูผิดนะเว้ยกูเป็นห่วงมึงเนี่ยหรอ กูก็ดีกูก็สงสารนะ กูบอกไม่ถูกนะอารมณ์นึงก็อยากตบแม่งอารมณ์นึงก็บางทีก็สงสารกูก็ นะ บางทีกูเหมือนเป็นคนก้าวร้าวแต่ความจริงกูเป็นคนฮาฮาอารมณ์ดีนะ แต่ถ้าไม่แน่มึงพูดกูดีๆกูอาจจะใจดีก็ได้นะแต่ขอดูอารมณ์กูก่อนนะมึงต้องดูอารมณ์กูดีๆนะเว้ยนะ ถ้ามึงมาจะขอขมงขมาแล้วก็ดูวันกูหน่อยแล้ววันไหนกูอารมณ์ดีก็มาได้นะอารมณ์กูไม่ดีก็เดี๋ยวโดนตบเข้าฟรีๆนั่นอย่า นะ <laughs> ยั่วมันมากเลย คือผมอยู่ดีๆเสือกมาด่ากูไอ้นะเอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยคนส่งมาให้เนี่ยให้ดูนะหาว่าไปใส่ร้ายมันนะผมไม่เคยสนใจคุณก็รู้นิสัยผม ไม่เคยชอบไปเพจไหนหรอกนะเพราะว่า มันไม่ใช่ผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นไงทีนี้ แล้วมีคนคนหนึ่งก็ว่าเฮียเห็นนี้ยังส่งให้ดู ผมก็เลยดูเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่ง มึงแม่งเล่นกูเรื่องอะไรวะเนี่ยกูไปทำอะไรให้มึงวะเนี่ย เอาเดี๋ยว ไอ้ปฐมเหตุมาจากตรงนี้นี่นะ หาดูไหม จริงผมไม่รู้จักแม่งหรอกหน้าตาเป็นไงผมยังไม่รู้เลยนะ เสือมากวนตีนนี่ นี่มันเกิดจากไอ้นี่ เพจนี้ใช่ไหม แล้วแม่งก็มาเนี่ย นี่ในคอมเมนต์นี่ อะไรวะเนี่ย มันเป็นพวกมีปมด้อยเนี่ยด่าผมเต็มไปหมดเลยบอกเอาไอ้เหี้ยนี่ด่ากูเรื่องอะไรวะ ด่าอย่างนั้นพอมีลูกคู่ไปเชียร์เนี่ยอุ๊เอาใหญ่เลยเว้ยไอ้เหี้ยพอมีลูกคู่ไปเชียร์หน่อย เราไปคู่ไปเชียร์หน่อยนะ นะโอ้แม่งเอาใหญ่เลยขึ้นใหญ่เลยนะโอ้มีกองเชียร์โชว์ใหญ่เลย ผมก็ดูว่ามีสี่กรรมสี่วาระแล้วก็แจ้งดำเนินคดี4ข้อหานะครับ ปรากฏดิ้นพลาดเลยตอนนี้โอ้โห นะแจ้งความจับหมวกกันน็อก จับหำกูนี่ <laughs> ไอ้โง่ กูเล่นมึงถึงออกราชการมึงเล่นกูค่าปรับ200ไอ้ห่าไปจอกแค่ไหนนะ ก็เลยเอามันอยากสนุกกับเราก็สนุกกับมันด้วยนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะอ่อนขนาดนี้ไงคิดว่ามันจะมีเหลี่ยมมีอะไรให้มันแบบสนุกกันเนาะ ไปมาโอ้ยมึงอ่อนปวกเปียกงี้ ใครจะไปกลัวมึงสมควรแล้วแหละที่ไปเป็นหัวหน้าแก๊งอย่างนั้นนะ ไปเป็นเน็ตไอดอล <laughs> เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ชอบครับไปเป็นในเน็ตไอดอลในเพจอะไรนะในเพจกิ๊กก๊อกอะนะในนั้นก็มีแต่พวกริ้วล้อก็นะ กะโหลกกะลานะโอ้โหแหมในนั้นก็ดูโอ้ท่านลองดูแล้วพราวเลยนะดูยิ่งใหญ่เลยนะแต่ลืมมองว่าไอ้คนที่เชียร์มึงไงคือแม่งมันไม่คนไม่มีที่ไป เป็นคนที่แบบไม่รู้จะมีที่ระบายนะก็ ช่วยไอ้กวกนี่คือเป็นหัวหน้าไอ้นี่ก็เลยโอ้โหชูหางอย่างไรพอมีคนยกหางนี่ชูคอเลยเนี่ย กูแม่งเจ๋งมากเลยนะ เสือกเวลามึงจะด่าใครมึงดูชื่อในกูมาร์กนะกูมาร์กไอ้กูมาร์กด้วยไม่ใช่มึงจะไปไม่ใช่เด็ก กะเลกะลาดข้างถนนนี่มึงจะมาด่ากูเล่นง่ายๆนะกูไปเรียนโชว์นอกนะมึงไอ้เหี้ย แล้วกูก็ลุยมาแล้วด่านแตกมาหลายด่านแล้วมึงมาแซวกูไอ้สัสนะตำแหน่งรองผู้การมันไม่ได้คารนาขี้ตีนกูหรอกนะ เพราะตำแหน่งนี้มันไม่ได้มีพิษสงอะไร เพราะกูไปร้องเรียนไม่รู้กี่เรื่องกูไม่เห็นขยับไปถึงไหนตำแหน่งนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะครับ เอาไว้ขู่หมานะครับแต่อย่ามาขู่กูไม่ได้เรื่องหรอกนะกูไม่กลัวมึงหรอกนะ กูบอกเลยนะมึงยิ่งสนุกกูยิ่งชอบมึงหรอก มึงทำให้กูอารมณ์ดีมึงหรอกตอนนี้นะ โอเคป่ะงั้นมึงนั่งดูอยู่กูรู้มึงนั่งเฝ้าทุกคืนมึงไม่มีทางนอนหลับหรอก มึงก็รอเมื่อไหร่คืนนี้มามันจะไลฟ์วะ มันไลฟ์เมื่อไหร่มันจะด่ากูเมื่อไหร่อะไรครับนะ ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรกูจัดให้มึงได้หวังว่าคืนนี้คงนอนหลับ แต่อาจจะฝันร้ายนิดหน่อย นะพวกเราเข้าไปดูนะตอนนี้ ว่าแม่งกระจอกไอสัตว์แม่งบล็อกไม่ให้คนอื่นแสดงความเห็นไอ้เหี้ยพวกกระจอกเลยอะ <laughs> แม่งโพสกันนะโอ้ยก็มีพวกริ้วล้อมันอะโพสได้แต่คนอื่นแม่งเข้าไปโพสไม่ได้ นะ มันนั้นผมจะเข้าไปกะจะไปแย่หวัดดีจ้าไอ้เหี้ยแม่งโพสไม่ได้ จัดบล็อกกูเฉยเลยมึงนี่แม่งจังไรว่ะ ไอ้จะเลวจังไรนะครับ มันดูอยู่ครับคุณประพิษเชื่อผมมันดูอยู่อันนี้มันดูอยู่นะเพราะว่ามันแค้นฝังหุ่น ตอนนี้นะมัน ทำอะไรไม่ได้นะคนเราเคยจะมีลูกน้องแต่บางคำบัญชาแต่จริงๆตำแหน่งนี้ไม่มีลูกน้องนะมันมี คือไม่ได้คุมกำลังนะมีหน้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นในทางงานด้านเอกสาร นะครับ มีปืนก็พกไว้นะไว้โกโก้ <laughs> แต่โอกาสจะได้ยิงเป็นศูนย์นะครับนะ ก็พกไว้งั้นนะครับนะเผลอลูกปืนแม่งเสื่อมแล้วด้วยนะไม่รู้นะอาจจะขึ้นสนิมแล้วก็ได้นะพออายุก็เยอะแล้วนะแล้วยิ่งทำงานในตำแหน่งตรงนี้โอกาสยิงปืนไม่มีหรอกนะปืนก็เผลอลูกปืน อาจจะเสื่อมแล้วนะ ก็จริงๆเขาเป็นคนที่น่าสงสารนะผม คือหลายๆครั้งบางทีก็ พอด่าไปมากๆผมก็รู้สึก ไม่น่าสงสารน่ะตาไม่น่าบางทีหน้าไม่น่าสงสารมากครับนะ กูมาแล้ว <laughs> คือแม่งไม่ได้มีมาดของความเลยนะแข็งขันแบบไอ้กูมาแล้วเว้ยมึงเจอกูเลย ถ่ายรูป กูมาแล้วที่มากขาไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้จะโกรธดีแล้วกูจะสงสารดีนะเนี่ยบางทีกูก็คิดแม่งกูจะสงสารมึงกูจะโกรธมึงดีวะ แต่พอดีพอไปอ่านในที่มันด่าผมว่ามันสะทุนอย่างนั้นชั่ว ก็โกรธขึ้นมาอีกรอบนะแต่บางทีถ้ามันถ่ายรูปหน้าเศร้าๆผมอาจจะใจดีนะทำหน้าเศร้าๆน้ำตาคลอๆมานะส่งมาทำโพสท่าสำนึกผิดมากูอาจจะใจอ่อนก็ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์เต้เฮ้ยพี่มาร์คพอแล้วนะพอแล้วพี่มาร์คนะ เดี๋ยวผมก็ขอคิดดูก่อนนะแต่ยังไม่รับปากนะเว้ยเดี๋ยวแฟนคลับกูหนีหมดเลยฮะ นะ แต่ถ้าไม่แน่มึงอาจสำนึกนะครับสำนึกตนนะว่าโอเคผมสำนึกแล้วนะครับไปยืนสาบานต่อหน้าพระบรมรูป นะครับ หรือว่าที่หน้า รูปปั้น ตำรวจนะว่า ผมได้หลงผิดไปแล้วนะครับ ทำตัวเป็นที่น่ารังเกียจ นะครับทำให้ศักดิ์ศรีองค์กรเสียหายวันนี้ข้าพเจ้า สำนึกผิดแล้วนะครับ แล้วก็ก้มลงเอาหัวโขกพื้น3 ทีนะ แล้วก็ ลุกขึ้นมาดูถ้าแบบมีน้ำตาซึมๆและหน้าผากมีรอยเลือดนิดหน่อยผมอาจจะใจอ่อนนะ แต่ถ้าไม่อย่างนี้แล้วก็คือคนแบบนี้นะถ้าเรา ให้อภัยง่ายเกินไปมันจะไม่สำนึกนะมันไม่สำนึกเราต้องให้บทเรียนเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะ เดี๋ยวเด็กรุ่นหลังเดินตามนะมันก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะดังนั้นผมไม่ได้เป็นคนโหดร้ายแต่ว่า เหมือนกับไอ้คนที่ไปขู่ลุงที่นครปฐม นะครับ คือก่อนทำมึงไม่คิดไง งั้นพอมึงไม่คิดแล้วมึงก็ยังแบบทำนะพอทำเดี๋ยวจะมาแบบขอโทษแล้วกราบเดียวยกมือไหว้แล้วจบ มันง่ายไปมันง่ายไปนะ ถ้าเกิดผมใจอ่อนแล้วอีกหน่อยใครมันจะเกรงกลัวกฎหมายใช่ไหมนั่นก็ต้องให้มันยากๆหน่อยนะมันก็ต้องนะมันจะได้เข็ดแล้วพอคนอื่นดูเฮ้ยเหี้ยแม่งอย่าไปนั่นดีกว่าไปยุ่งกับไอ้มาร์คมันเอาจริงนะมันเล่นหนักมันจัดหนักนะเว้ยอะไรเงี้ยก็จะได้เกรงกลัวก็เลิกยุ่งหมายว่าอย่างไอ้ที่นครปฐมก็ ดำเนินคดีไปเถอะเพราะตอนทำไม่คิดแล้วถ้าเกิดลุงก็ตายไปนะใช่ไหมมึงมายกมือไหว้ขอโทษแล้วเขาฟื้นหรือเปล่าเขาก็ไม่ฟื้นใช่ไหมนั้นก็ต้อง นั้นมันจะได้ต้องยอมนะครับที่ต้องยอมรับโทษคนอื่นเขาจะได้ ไม่กล้าใช่ไหมครับ แล้วประชาชนก็คือเฮ้ยบ้านเมืองมันกฎหมายมันมีคือมีแปรจริงๆใช่ไหม นั่นเหมือนกันไอ้เนี่ย ผมตอนนี้ผมก็ยอมรับว่าผมก็เริ่มมีอารมณ์สงสารนะ คือด่ามากจนสงสารแล้วตอนนี้นะ ก็เริ่มใจอ่อนลงมาประมาณสัก 10% แล้วนะ แต่ที่เหลือยังใจแข็งก็อยู่ประมาณ 90% นะแต่ก่อนนี่คืออารมณ์โกรธผมนี่ 150% เลยนะ คุณคิดดูดิพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยว่าผมเห็นในข้อความผมไปเลยคุณคิดดูเดี๋ยวว่าผมโกรธขนาดไหนอะใช่ไหมไม่ต้องรอเลยนะไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นปุ๊บไปเลยไม่เอาแล้วกูไม่รอแล้วครับ นะ อันนั้นก็ต้องให้เข้าใจมึงจะโกรธกูก็ไม่ได้นะเว้ยเพราะมึงเป็นคนเริ่มนะมึงต้องเข้าใจก่อนที่มึงจะโกรธกูนะมึงต้องไปนั่งทบทวนให้ดีนะว่า ใครเป็นคนเริ่ม นั้น มึงจะมาด่ากูมึงจะมาเหี้ยอะไรไม่ได้เพราะมึงเป็นคนเริ่มกูไม่รู้จักมึงไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นหน้ามึงด้วย นะ ถ้ากูรู้จักมึงก่อนแล้วกูไปเริ่มมึงก่อนกูจะไม่ว่าเลยนี่กูไม่ได้เริ่มนะศึกนี้กูไม่ได้เป็นคนเริ่ม กูเริ่มเลยที่มึงเริ่มมาแล้วกูก็ลุยกับมึงเนี่ยกูยังไม่รู้เลยหน้าตามึงไงมึงรู้ป่ะ ถ้ากูรู้มึงมายืนถ่ายรูปข้างๆกูก็โดนบ้องหูไปแล้วใช่ไหมครับนี่กูยังไม่รู้เลยขนาดมึงยืนถ่ายรูปข้างๆกูอ่ะ นั้นมึงต้องเข้าใจนะว่า เคสนี้มึงอ่ะผิดเต็มๆดังนั้นถ้ามึงสำนึกผิดนะครับมึงรู้จัก น้ำใจนักกีฬาแล้วมีความเป็นสุภาพบุรุษยังมีความเป็นลูกผู้ชายนะมึงต้องยอมรับว่ามึงคือคนผิด มึงเป็นคนเริ่มมึงเป็นคนหาเรื่องกูก่อน กูไม่ได้หาเรื่องมึง นั้นมึงจะมาโกรธมาแค้นแล้วเที่ยวพานอาละวาดฟาดงวงฟาดงาไปโดนแต่คนอื่นไม่ได้ แล้ววันนั้นการที่มึงเอารายชื่อคนมาโชว์เนี่ยนะ มึงผิดอีกมึงหนึ่งประตูนะ อันนั้นโอเคกูยังไม่อยากจะ เล่นมึงอีกดอกแต่ว่ากูเชื่อนะว่ามีคนอื่นเขาจะเล่นมึงมั่ง เพราะมึงอะไรเหี้ยเขา เอาไปลงชื่อเป็นหลักฐานไว้ว่าเขามาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ นะเขาลงชื่อเขาใส่เลขบัตรประชาชนลงไปแล้วมึงไปถ่ายมาแล้วมาประจานขู่เขาเนี่ย นี่มึงแม่ง ทั้งไอ้คนที่ให้อนุญาตให้ทำและไอ้คนที่ลงมือทำเลยตอนนี้มึงกำลังหนาวขี้ นะไอ้40คนเนี่ยเขาจะเล่นมึงกี่คนกูไม่รู้นะ ถ้าทุกคนก็ช่วยกันเล่นงานนะเขาดำเนินคดีกับพวกมึง2ตัวนะไอ้คนที่รับปากกูว่าจะไม่มีการเอารายชื่อเหล่านี้มาข่มขู่นะ แล้วก็ไอ้คนที่เอามาขู่ด้วยเนี่ยมึงกำลังเตรียมตัวสวยแล้วกันนะวันนี้กูเห็น ท่านประทีปไปแจ้งความมาเลยใช่ไหมประทีป ผมจะโดนหมายไม่โดนหรอกมันจะโดนได้ยังไงนะ มันไม่มีเหตุผลอะไรนี่คุณไม่ได้ทำอะไรคุณแค่ไปให้กำลังใจผมอ่ะมันจะผิดประมาทได้ยังไงวะมันจะผิดได้ไงนะตอนนี้คุณรู้ว่ามันก็แค่ได้ขู่แต่มันลืมไงคือคนเวลามันหมาบ้านะเลือดเข้าตาเข้าใจป่ะพอเลือดเข้าตามันก็หน้ามืดตามัวลืมไปแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่มึงกำลังทำ มึงจะขู่เขาเนี่ยนะครับ นะคือเอางี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจนะผมว่าวันนี้คุณโดนจิ๊กโก๋นะคุณอาจจะแบบมีเรื่องกระทบกระทั่งกับจิ๊กโก๋ ที่ปากซอยนะ แล้วโอเคหลังจากนั้น คุณทำอะไรเขาไม่ได้คุณโมโหนะคุณโมโห นะคุณก็ วิ่งเข้าบ้านไป นะครับ แล้วก็ไปคว้าปืนปลอม นะเลือกปืนไม่มีลูกเนี่ยนะ มาขู่เขาคุณเข้าใจไหม คือไอ้นอกจากการขู่เนี่ยนะมันไม่น่ากลัวแล้วเข้าใจป่ะ นะแต่ว่าผิดกฎหมายไงเข้าใจไหม คุณไปเอาปืนมาขู่เขาโดยที่ปืนที่มันไม่ได้กลัวมันเป็นปืนปลอมหรือปืนไม่มีลูก นะแต่อย่าลืมว่าไอ้การที่มึงเอามาขู่เนี่ยมันผิดกฎหมายไงก็เหมือนกันเนี่ยคือไปเอารายชื่อมาขู่เขาเนี่ยซึ่ง เขาไม่ได้ทำผิด นะมึงเอามาขู่แล้วมึงก็ไปลืมว่ามึงกำลังทำผิดกฎหมาย นะครับ มึงก็เลยซวยอีกหนึ่งดอกไงตอนนี้ถึงบอกไอ้คนที่ให้มึงมาเนี่ยกับมึงเนี่ยเตรียมหนาวตูดแล้วนะขนตูดลุกชูชันเลยไหมตอนนี้นะ นั้นใครแล้วแต่นะ จะไปร้องเรียนก็ช่วยกันร้องเรียนก็ดีเหมือนกันนะแต่ผมโอเคเคสนี้ผมอาจจะลามือให้นะแต่ผมให้คนอื่นดำเนินการบ้างครับมันจะได้ว่าโอ้ถ้าเกิดมึงโดนร้องเรียน40กว่าคดีนะ เงินเดือนก็ไม่ขึ้นนะครับตำแหน่งก็ไม่ไปไหน นะไปไหนไม่รอดเลยนะพวกเรานะพวกเราช่วยกันร้องเรียนนะครับนะมีเรื่องร้องเรียนก็ไม่จบนะครับไปไหนไม่รอดนะครับไปไหนไม่รอดเลยนะครับตำแหน่งก็ไม่ขยับขั้นก็ไม่ขึ้นนะครับนะเผลอๆโดนไล่ออกโอ้โหสวยมากเลยนะงานนี้นะผมบอกเลยว่าฉะนั้นเวลานะ ทำอะไรต้องใช้สตินะครับอายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับยังจะทำตัวเป็นจิ๊กโก๋วู่วามไปได้นะครับนะ ดังนั้นจะได้จำไว้เป็นบทเรียน ว่าอย่าซ่านะครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า นะครับเหนือตำรวจขี้หมายังมีมาร์คพิทบูล เอา เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องมาเนาะเอาเรื่องอะไรดีวันนี้